เส้นทางนี้เป็นเพียงเส้นทางเดียวที่เชื่อมต่อความเอื้ออาทรของชาวบ้านชุมชน 789 ร่มไทรพัฒนา กับคุณยายเฉลียวที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง การเอาใจใส่ดูแลผู้ป่วย รวมทั้งผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งนั้น เป็นภารกิจสำคัญของชาวบ้านที่มีจิตอาสากลุ่มนี้ โดยมีพี่เลี้ยงคือพยาบาลชุมชน คอยให้คำปรึกษา และส่งเสริมองค์ความรู้ด้านสุขภาพให้กับพวกเขา
เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะ ไปอบรมที่เมืองกาญเรื่องโรคเอดส์ก็บอกกับแกว่ายาย ฉันไม่อยู่ยายหุงข้าวกินเองนะเราก็ไปตั้งแต่ตี 5วันเสาร์วันจันทร์เช้าเข้ามา พอเข้ามาเปิดประตูปั๊บแกก็ถามว่าใครบอกว่าฉันเองอุ้ยแม่คุณแม่ทุนหัวแม่นางฟ้าของฉันถ้าแม่ไม่มาวันนี้ฉันต้องอดข้าวตายก็ถามว่าแล้วทำไมยายไม่กินในเมื่อฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยู่ให้ยายหุงข้าวกินเองรอฉันทำไม ไม่ได้รอไม่มีไม่ขีดติดไฟเชื่อไหมว่าตอนนั้นนะฉันนะใจหายว่าไป นึกว่าถ้าหากว่าเราเกิดอุบัติเหตุนะเราเข้าโรงพยาบาลหรือเราตายก็ยังไม่รู้แต่ยายเหลียวตาย
ความห่วงใยซึ่งกันและกัน เป็นพลังสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นำไปสู่การเสริมเกราะป้องกันปัญหาสุขภาพด้วยความรู้ที่หลากหลาย ชุมชน 789 ร่มไทรพัฒนา ตำบลกระดังงา จังหวัดสมุทรสงคราม คืออีกหนึ่งพื้นที่ของโครงการเครือข่ายพยาบาลชุมชน เพื่อการสร้างเสริมสุขภาวะชุมชน หรือพชสส โดยมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ให้การสนับสนุน
เรื่องนี้เองเนี่ยก็คือมันจริงๆมันเป็นเรื่องสร้างน้ำส้ม อยู่ชัดเจนค่ะเพราะว่าการที่ชุมชนเนี่ยดูแลกันเองได้ช่วยเหลือกันเองได้ไอ้ความหนักบางอย่างมันอาจจะเบาลงใช่ไหมฮะแล้วก็ความทุกข์ทรมานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่รุนแรงมากจริงๆชุมชนเนี่ยมีต้นทุน ในการที่เขาอยู่กันแบบฉันพี่น้องหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็มีต้นทุนในเรื่องนี้อยู่พอสมควรเราก็เลยคิดที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้ด้วยว่า สุขภาพชุมชนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นเพราะชุมชนเนี่ยจะต้องจัดการกันเองมีตัวพยาบาลน่ะเป็นคล้ายๆเป็นคนเอื้ออำนวยเป็นคนช่วยเหลือให้เขาเนี่ย ได้มองเห็น คุณค่าได้มองเห็นทุนของเขาที่มีในชุมชนแล้วก็ไปช่วยเหลือกัน
เครื่องมือ 7 ชิ้น คือสิ่งที่เครือข่ายพยาบาลชุมชน ตำบลกระดังงาอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
เนี่ยเราก็สามารถจะมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงเนี้ย ได้ตลอดเวลา
นำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน
ทำยังไง แต่ทีนี้ว่าจริงๆแล้วแผนที่เดินดินเนี่ย
โดยชาวบ้านกลุ่มนี้ ต้องลงมือทำจริง
มันควรจะเป็นดินสอเพราะฉะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
เริ่มจากการทำความเข้าใจชุมชน ลงพื้นที่เก็บข้อมูลสุขภาพ วิเคราะห์และเชื่อมโยงปัญหาต่างๆเข้าด้วยกันจากการจัดเวทีพูดคุย
ที่ตายไป ที่อะไรนะลองไปดูที่มีใครอีกไหมมาลีพี่สาวเป็นเบาหวาน เบาหวานเนี่ยที่เยอะเพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ผังเครือญาติ อันนี้ก็มันทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกสนุก ว่าอุ๊ยตายทำไปทำมาฉันเป็นญาติเธอเธอเป็นญาติฉัน ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็เอามาใช้ในการที่จะดูแลคนป่วยด้วยเหมือนกัน คือตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่าเราได้ใจจากชุมชนค่อนข้างเยอะนะคะ หน่วยงานเครือข่ายต่างๆเนี่ย เราทำงานกันอยู่ก่อน แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ เพื่อเราหวังว่าวันหนึ่งถ้าชุมชนเขาเข้มแข็งอย่าง มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเนี่ยชุมชนเขาจะคิดได้ เขาจะคิดเป็น และเขาจะทำได้
ตั้งแต่ปีแรกที่สสตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็มาทำในเรื่องของบทบาทของพยาบาลชุมชนในการสร้างเสริมสุขภาวะ ถ้าพยาบาลเรา ทำแบบเดิม หรือมองว่าพวกเราเป็นผู้ให้บริการอยู่อย่างเดียวเนี่ยงานเราก็ไม่สำเร็จ
ทุกวันนี้ผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปัญหาสังคม แต่ที่ชุมชน 789 ร่มไทรพัฒนา ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ทุกคนพยายามเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพให้กับตัวเอง ประกอบกับหน่วยงานภาครัฐก็มิได้เพิกเฉย ความร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างสุขภาวะชุมชน จะส่งผลให้สังคมไทยมีความสุขอย่างยั่งยืน